มาดูแอดมินหญิงครับฝึกก็คือวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักครับ ก็คือนี้เป็นเซตที่สามนะครับของของการฝึก push day นะครับก็คือเซตก็คือท่าแรก dip ห้าเซตท่าที่สองวิดพื้นคุกเข่าไอ้วิดพื้นปกติห้าเซตท่าที่สามนะครับก็คือเป็นวิดพื้นคุกเข่าครับ knee push up ห้าเซตนี่เป็นเซตที่สามแล้วนะครับก็เซตแรกแอดมินเขาเอาลงในเพจเขานะครับเซตสองผมก็เอาลงในเพจผมกับเซตที่สามนะครับเรามาดูกันครับ ก็ผมจะไม่อธิบายมากครับก็อัดให้หมดแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องอื่นให้มันมีประโยชน์มากกว่านะครับ มันได้ประโยชน์มากกว่า ก็คือเราจะคุยเรื่องการวางโปรแกรมนะครับคุณเห็นไหมครับว่าการวางโปรแกรมลักษณะการวางโปรแกรมนะของวันวันวันนั้นนะครับคือเดี๋ยวผมผมจะบอกว่าไอ้คนที่ฝึกเราจะไม่คุยครับคนที่ฝึกสเปะสปะวิดพื้นมั่งดึงข้อมั่งมั่วซั่วไปหมดในวันเดียวแบบนั้นคือเราจะไม่คุยครับเราจะเอาคนที่แบบว่าอยากรู้โปรแกรมจริงๆว่าเขาวางโปรแกรมยังไงครับหนึ่งครับเขาจะเอาท่าที่ยากที่สุดของคุณนะครับ ผมดูแอดมินหญิงครับอย่างเช่นในแอดมินหญิงปุ๊บ คือท่า dip เป็นท่าที่ยากสำหรับเขาสำหรับผมอาจจะเป็น dip bar เดี่ยวก็ได้ครับก็คือแต่ละคนมีความแข็งแรงไม่เท่ากันครับเอาไว้เป็นท่าที่หนึ่งครับเริ่มมาจากถ่วงน้ำหนักครับหรือว่าใครยังถ่วงน้ำหนักก็ไม่ต้องถ่วงครับพอถ่วงน้ำหนักได้ก็ไล่มาครับจน dip ตัวเปล่าครับพอท่าที่สองก็ท่าง่ายที่สุดยากที่สุดอันดับสองก็คือท่า วิดพื้นของแอดมินหญิงครับวิดพื้นอาจจะ ถ่วงน้ำหนักก็ได้ไม่ถ่วงก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความแข็งแรงครับ ก็ฝึกกันสี่ห้าเซตพอท่าที่สามครับนี่ครับ knee push up ครับวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักครับ ก็ฝึกกันห้าเซตครับ พอท่าที่สี่ปุ๊บก็เราเอาน้ำหนักออกครับ ก็คือวิดพื้นคุกเข่าปกติครับก็ห้าเซตครับ นี่ก็คือว่าเป็นเทคนิคครับ เทคนิคการวางโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ ว่าเขาวางกันยังไงแล้วทีนี้ก็ผมจะบอกว่าก็คือการพักมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีพักแต่ หนึ่งนาทีหกสิบวิ หนึ่งนาทีครึ่ง เก้าสิบวิแล้วก็สองนาทีก็ประมาณนี้จนแบบว่ามันสามารถพักได้สามนาทีนะในเคสที่แบบ คุณแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันจะมีการพักก็คือ ก็คือส่วนมากอ่ะเป็นผู้ชายนะผมจะแนะนำว่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งไม่เกินเนี้ยแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือสองนาทีนะครับส่วนผู้หญิงก็ผมแนะนำว่าสองนาทีไปเลยดีกว่าหนึ่งนาทีครึ่งสองนาทีประมาณนี้ไม่เกินเนี้ครับ ถ้าหนึ่งนาหนึ่งนาทีผมวิเคราะห์แล้วว่ามัน ฟื้นตัว recovery ไม่ทันนะครับที่ผมอ่ะผมดูแล้วก็การพักมันมี detail มันเยอะมากผมบอกเลย ไม่ว่าจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อท้องแบบไม่พักเลยต่อเนื่องก็แบบสิบวินาทีสิบห้าวิสามสิบวิสี่สิบห้าวิหนึ่งนาทีมันมีรูปแบบการพัก ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของการฝึกครับและท่าฝึกนั้นครับว่ามันมีความหนักแค่ไหนเช่นท่า compound exercise ครับมันจะต้อง เขาวิจัยกันนะมันจะต้องพักประมาณสักหนึ่งนาทีขึ้นถึงสองถึงสามนาที ยิ่งยิ่งเป็นกล้ามเนื้อขาสองถึงสามนาทีเลยครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมัดเล็กพวก ท่า isolation ไอ้หัวไหล่อะไรพวกเนี้ย กล้ามเนื้อท้องเนี่ยเขาจะพักประมาณสักสามสิบวิสี่สิบห้าวิ หรือว่าสิบห้าวิ สิบวิสิบห้าวิอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าการฝึกแบบเป็น superset ครับต่อเนื่องคือไม่พักเลยครับเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายครับ